เอราวัณสีเสวตงามงา ไอยราสีเสวตงามลำเกษียณสมุนจุติแนบนำในความคำแถลงเล่าเทียมเทพพระไทยหูบใหญ่ยอดยาววันนักขาวสะอางองค์ เสียน33นวลงอนงามเจ็ดนา หากมีเจ็ดสาเจ็ดปานทุกหน้าก็บนเจ็ดกาบเกสรผาสาทซ่อนเจ็ดองค์บัลลังก์ทรงเจ็ดแผ่นหมู่นวลนางฟ้าเจ็ดนาเฮเห็นนี่แม่นเจ็ดท่าสี สีรำพาสะอาดนาโสพล สุรังต้นสะอาดนาโสภีผมงามดำดอกกเก้าเกสีหูพีเสมอเสียนเมื่อตีนแขนขาวาดว่าอินตาเขียนเคียงดังเทียนสิงคี อับสรสุดาไอยราสง่าองค์ ลวงลีลาลองเทพธิดาเทวีปีนป่ายง่ายก่อนไฟฟอนนนตีเจ้าผู้ลีลาลายหวยแขนแง่งคิงหลีกปีนโลบปายเจ้าผู้ไล่ไล่ลา
บ้านนาฏยะมหาสารคาม
ปรบมือเป็นแรงใจครับให้กับทีมที่2ครับจากบ้านนาฏยะมหาสารคามนะครับโอ้มาไกลจากสารคามน้ำบ่อต้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นข้อทองคำ
ค่ะ
เดี๋ยวเราทำความรู้จักกับน้องสักเล็กน้อยครับพี่หยัดครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอีกสักครั้งหนึ่งครับทั้งหมักกับแกบและก็นางไห
พี่เลี้ยงคะอันนี้ให้เอาลงไหมคะ
ตอน เอาลงตัวน้องเอื่อยเพิ่นใส่แล้ว
ตีจะละฮะที่ไม่สิยืมต่อสรอก
คือเป็นฟองอยู่บู เอาละครับอยากให้น้องๆแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับชื่อน้องอะไรมาตอนนี้ท
ให้น้องหายใจลึกๆก่อนเพราะว่าเมื่อยยุค่ะน้องต้นขา
ำอะไรอยู่เรียนอยู่ทำงานอยู่ครับเริ่มจากฝั่งไหนดี
ฟังนี่นะคะสาวสวยของเราหายใจลึกๆลูกสวยมากโอ้โห
ฝั่งที่สวยๆครับ
ไม่น่าเชื่อว่าหน้าตาสวยสดงดงามขนาดนี้สิล่ำไหงามปานนี้
ครับ เนาะ
บอล่ำไหงามตะนางไหกับแกบกะล่ำงามครับพี่น้องเป็นตาอ่อนซ่อนเอาลูกลาแนะนำตัวจักหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวเจ้าฟ้าศรีสุภัทรค่ะมาจากบ้านนาตยะมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้น ปีที่1นะคะ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
น้องเจ้าฟ้าโอ้ยืนข้างกับน้องเจ้ามือนะฮะ
สวัสดีครับกับผมนายกรวิทย์อนุญาหงษ์มาจากบ้านนาตยะ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ชั้นปีที่ 1 ครับ
ทั้งสองท่านมีผลงานในการแสดงคู่กันบ่อยไหมครับ
ถ้าคู่กันกับแก้มนะคะ ก็เป็นงานแรกคืองานนี้เลยค่ะ
โอเค ซ้อมด้วยกันบ่อยนานไหมครับ ก่อนที่มาเวทีนี้ ซ้อมโดนบอ
ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 5 วันครับผม
5 วัน โอ้โห ขนาด5 วันยังปานนี้เนาะเอ่ยเนาะนะครับ ฝากกำลังแรงใจขอคะแนนจากทางคณะกรรมการครับ
ก็ยังไงยังไงแล้วก็ขอฝากคณะกรรมการเป็นกำลังเชียร์กำลังใจให้พวกเราชาวบ้านนาตยะมหาสารคาม ขอคะแนนเยอะๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับปรบมือเป็นแรงใจครับให้กับทีมที่2ครับจากบ้านนัตยะมหาสารคามโอ้ยสารคามน้ำบัด